สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับ อของสะสมนะครับของ ผมนะครับ ก็จะเป็นพระนะครับ ของวัดต่างๆนะครับ แต่เป็นหลวงปู่ทวดทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ผมเป็นคนที่ชอบสะสมหลวงปู่ทวดนะครับ ขอให้เป็นหลวงปู่ทวดทุกวัดผมจะเก็บ นะครับถ้าสวยๆเนาะ อันนี้นะครับวัดเสมาเมืองนะครับ ก็สวยนะครับเนาะ เป็น ลายธงชาตินะครับข้างหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็พุทธซ้อน นะครับอยู่ไอ้ไข่นะครับของวัดเสมาเมืองนะครับข้างหลังก็ สวยงามนะครับสร้างสวยงามเนาะ นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ ของวัดเสมาเมืองนะครับผมก็เก็บมานะครับหลายเหรียญอยู่นะครับสั่งจองมาหลายเหรียญอยู่ ครับอันนี้ก็ของวัดเสมาเมืองเช่นกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นไอ้ไข่นะครับของวัดเสมาเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของวัดเสมาเมืองนะครับแต่เป็นรุ่นเล็ก นะครับก็ผู้หญิงห้อยนะครับคนเกิดวัน วัน วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็จะห้อยสีเขียวนะครับเนาะ อันนี้ก็ สวยๆนะครับข้างบนก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นพระสามสมเด็จนะครับ ของวัดห้วยมงคลนะครับ ที่เขาเรียกพระสามสมเด็จก็เนื่องมาจาก หนึ่งก็จะเป็นเนื้อของวัด พระสมเด็จบางขุนพรหมที่หักนะครับ ทางวัดก็ได้ ได้ไปทำเอาเอาเอาพระพุทธคุณนะครับเนาะ ผงพระพุทธคุณของ สมเด็จบางขุนพรหมที่หักก้นกุนะครับที่แตกหักนะครับก็เอาไปบด ทำใหม่นะครับ แล้วก็สมเด็จที่สองก็คือนะครับ อ่าเป็น สกนะครับเป็นปรมาภิไธยนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ หรือ แม่หลวงของเราในรัชกาลที่เก้านะครับก็ได้สกมานะครับบรรจุ เป็นสัญลักษณ์อยู่ที่องค์พระด้วยนะครับ แล้วก็สาม ก็คือสมเด็จ พระโคนะครับก็คือสมเด็จ ที่เขาเรียกสมเด็จ พระโคนะครับก็คือหลวงปู่ทวด แห่งวัดพระโคของเรานี่เองนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ พระสามสมเด็จนะครับรุ่นนี้เนาะ อันนี้ของวัดม่วงนะครับวัดม่วงอันนี้ก็สวยสร้างด้วยสวยพิมพ์ชัดเจนนะครับเป็นพระใหม่ นะครับลักษณะสวยดีน่าเก็บอันนี้ก็ องค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับ ได้มาจากผู้รับเหมานะครับเสี่ยผู้รับเหมาทำถนนของอของยะลานะครับจังหวัดยะลานะครับ แกเห็นผมชอบ สะสมหลวงปู่ทวดก็เลยเอามาฝากหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับนี่ก็สวยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าได้จากไหนมา อ่าไม่รู้ว่ามาจากวัดไหนนะครับ แต่จำได้ว่าลุง ลุงน้องให้มาสมัยตอนทำงานนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดีนะครับหลวงพ่อแดงเนาะ อันนี้จะเป็นรุ่นห้าห้าแชะนะครับ อันนี้รุ่นห้าแชะมีประสบการณ์นะครับ ถัดมาก็อันนี้ก็จะเป็นนะครับ อของหลวงพ่อบาน หลวงปู่หวานวัดสะบ้าย้อยนะครับ นี่ก็ รุ่นฮอตก นะครับ หรือที่เขาเรียกไอ้ไม่ใช่รุ่นฮอตก รุ่นเฉินเจิ้น นะครับเครื่องบินตกนะครับที่ประเทศจีนนะครับก็คนจีนเขา มาเช่าหลวงปู่ทวด วัดสะบ้าย้อยไปนะครับตอนหลังกลับมาเช่าที่วัดก็เลยโด่งดังน่าดูเลยนะครับรุ่นนี้เนาะ นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ นะครับคุณสมัยก็หาข้าวมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับอันนี้มาจากภูเก็ตนะครับวัดในหานจังหวัดภูเก็ตนะครับรุ่นแรกนะครับสวยนะครับ
ส้มตำ ส้มตำหมูทอดแหนม แหนมทอด
คุณสมัย โอ้ยคุณสมัยเอากับข้าวมาดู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 กับข้าวคุณสมัยอืมคุณสมัยอร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยว อดใจไม่ไหวแล้วนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ที่บ้านสวน
ที่บ้านสวนนกสวยนะครับวันนี้ก็มา เอา พระมาครับนั่งชมเชยชมนะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านทุก บ้านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กดเลิฟกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม หิวข้าวแล้ว